สวัสดีครับ วันนี้เรามีแปลงสวยๆนะครับที่จะนำมารีวิวทุกท่านรับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ แปลงนี้มีขนาด แปด ไร่นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมนะครับ อยู่ในตำบลห้วยทรายอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อันนี้เข้ามาจากถนนเพชรเกษมเพียง เจ็ดร้อย เมตรแค่นั้นนะครับ ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียง เจ็ดร้อย เมตรนะครับ ก็ เข้าไปจากถนนเส้นนี้อีก ห้าสิบ เมตรนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับอบต.ห้วยทรายเลยนะครับ ห่างกันประมาณกิโลนึงนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ห่างจากอนามัยก็ประมาณ แปดร้อย เมตรนะครับ แล้วก็ห่างตลาดก็ประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย เมตรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่สวนนะครับ เป็นที่ เป็นสวนมะพร้าวนะครับ ซึ่ง มะพร้าวก็สามารถให้ผลผลิตได้นะครับ ซึ่งแปลงตรงนี้ครับมี แปด ไร่กับอีก สี่สิบสอง ตารางวานะครับ แล้วก็มีบ้านอีกหลังนึงนะครับ เป็นบ้านสองชั้นนะครับ อันนี้ ก็ขายยกทั้งบ้านทั้ง ที่ดินนะครับ นี่บ้านก็สามารถเข้ามาอยู่ได้นะครับ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เป็นต้น มะพร้าวนะครับ ปลูกเป็นสวนมะพร้าวนะครับ เป็น สวนมะพร้าวมีขนาดเนื้อที่ แปด ไร่กว่าๆนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้แล้วก็อยู่ใกล้กับไอสถานที่ สำคัญต่างๆนะครับ อยู่ใกล้อบต.นะครับ อบต.ห้วยทรายนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะซื้อทำเกษตรทำสวนมะพร้าวต่อได้ หรือไม่ก็ ปลูกแบ่งจัดสรรนะครับ ทำจัดสรรที่ขายได้นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับทางตลาดแล้วก็ทางอบต.นะครับ ใกล้ๆอนามัยนะครับ ตรงนี้แล้วก็อยู่ใกล้กับทะเลนะครับ ห่างจากทะเลก็ประมาณ สาม กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับรูปแปลงถือว่าเป็นรูปแปลงสวยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยนะครับ ซึ่งหน้ากว้างติดถนนก็ ประมาณสัก แปดสิบ เมตรนะครับ ลึกเข้าไปก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะครับ นี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยนะครับ มีน้ำมีไฟครบเลยนะครับ ครับถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้นะครับ แปลงตรงนี้เราก็ขายราคาถูกๆนะครับ ขนาด แปด ไร่ สี่สิบ สอง ตารางวานะครับ อันนี้เราก็ขายยกแปลงนะครับ สามล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเองนะครับครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้กับทะเลนะครับ ห่างทะเลเพียง สาม กิโลเมตรนะครับ ห่าง พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอก็ แปด กิโลเมตรนะครับ อันนี้เข้ามาจากถนนเพชรเกษมเพียง เจ็ดร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับ เราก็ขายราคาถูกๆนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้นะครับ ตรงนี้ถ้าซื้อตรงนี้ก็เหมาะสำหรับปลูกบ้านทำรีสอร์ทก็ได้นะครับ หรือว่าทำโครงการจัดสรรแบ่งจัดสรรที่ขายก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญต่างๆนะครับ อยู่ใกล้กับตลาดต้นเกตนะครับ อยู่ใกล้ๆกับทางอบต.ทางอนามัยนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆสวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านนะครับชมอยู่เรื่อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ